ต้อนรับ Volk caravelle นะครับ จะติดตั้งชุดอะไรครับ เดี๋ยวอดใจรอครับ สักครู่เดียวโอเคครับในส่วนของ Volk นะครับคันนี้ก็ติดตั้งในส่วนของกล้องรอบคันนะครับ ที่มาพร้อมกับจอ Android นะครับ ในส่วนของกล้องด้านข้างนะครับ นี่ครับ ด้านหลังครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับ โอเคครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Volk caravelle ที่เรียบร้อยครับ ระบบสุดล้ำครับ กล้อง 360 องศา ตัวใหม่ล่าสุดครับ ที่มาพร้อมกับจอ Android ครับ นี่ครับ จอระบบ Android นะครับ ก็จะมีทุกคอนเทนต์ครับ นะครับ เล่น YouTube ครับ นะครับก็สามารถนะครับ เช็คในส่วนของกล้องรอบคันได้ครับ นี่ครับ 3D ครับ รอบคันเลยครับ ปลอดภัยสูงสุดครับ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมซ้ายนะครับ มุมขวานะครับ กดทัชสกรีนได้เลยครับ นี่ครับ แตะได้เลยครับ ทุกมุมครับ ปลอดภัยสูงสุดจริงครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เช็คได้ทุกมุมจริงครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ โอเค โอเคครับ แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันนะครับอื่นๆอีกมากมายเลยครับ จอ Android 2K ครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งระบบล้ำๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับ ผมก๊อฟนะครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ